สวัสดีครับสวัสดีครับ รอบบ่ายนะฮะ ไอชินนะครับ ไอชิน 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 <laughs> อ่า ปาดไปวินนะครับ เกียร์ล้างแล้ว เปลี่ยนซีลนะครับ เปลี่ยนซีลคันสไลด์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนซีลเพลาขับ นี่ ซีลเพลาขับ เปลี่ยนลูกปืนกดคลัตช์นะครับ หล่อลื่นจาระบี ตรงกลางนี่จะไม่ทาจาระบีนะครับ ปล่อยไว้เพราะว่ามันตรงกลางนี้ตัวนี้มันเป็นลูกยาง มันเป็นพลาสติก มันเอาไว้ อ่ากันฝืดอยู่แล้ว หวีคลัตช์นะครับ แผ่นคลัตช์ แผ่นคลัตช์มันจะต่างกันอย่างนี้ นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้กับอย่างนี้ นะครับ อันนี้เป็นงาน ไม่รู้แนวไหน แต่อันนี้งานงานดีนะครับ ตัวนี้ดีกว่า นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็หวีคลัตช์ หวีคลัตช์จะเป็น นี่ครับ Corolla วีออส หนึ่ง เอ็น แซด นะครับ สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบสาม Made in China <laughs> เออ มันในชิ้นนี้มันมีหลายประเทศเหลือเกิน อ่ะ นะครับ เดี๋ยวยกใส่ ยกใส่ ตัวนี้ก็เปลี่ยน เออไม่ ไม่ได้เปลี่ยนโอลิงนะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ซีลกาว มันไม่ ไม่ได้ถอดแล้ว ตรงนี้เขาเอาไว้ใส่เฟือง เอ่อ เฟืองไม้นะครับ มือเฟืองไม้ไฟฟ้า แต่รุ่นนี้ไม่มีเฟืองไม้ไฟฟ้า เพราะว่าเป็น เอ่อ อ่านสัญญาณความเร็ว จาก เอ บี เอส นะครับ แต่ข้างในนี้ ข้างในนี้มีเฟืองรองรับอยู่นะ มีเฟืองรองรับอยู่แล้วนะครับ นะครับ เพราะเรา ถ้าเราไม่ได้ใช้ เอ บี เอส เราหาเฟืองไม้ไฟฟ้ามาเสียบเข้าไป มันก็จะ ใช้ได้เลย แต่เราต้องรู้ขนาดเฟืองตัวนี้ว่า เอ่อ ขนาดฟันความโตของเฟืองเนี่ยเท่าไหร่นะครับ แต่ข้างในมันมีรองรับอยู่แล้วนะครับ รออยู่แล้ว ไม่ต้องถอดออกมาใส่เฟืองข้างในนะครับ มันมีรออยู่แล้ว ผมส่องดูแล้ว เกียร์ธรรมดาครับ ว่ากันไป เก็บแห้งๆนะครับ สาดได้แค่นี้แหละ <laughs> นะครับ ตอนแรกเยิ้มคลักเลย มีแต่ขี้ดินนะครับ เนี่ย อันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้ว ตรงไหนที่ว่ามันขาวๆโบ๊ะๆเนี่ย ก็คือตรงเนี้ยมีแต่ขี้ดินเยอะ เป็นก้อนเลยนะ ผมนั่งแซะเนี่ย นี่ก็ยังไม่หมดเลย นั่งแซะนั่งแคะ ได้แค่นี้ครับ พอแล้ว ก็ดีกว่าเดิมเยอะเลย ดูแล้วเป็นเกียร์หน่อย โอ้โห โอเคนะครับ แล้วก็ เปลี่ยน เอ่อ ซีลเพลาข้อเหวี่ยงตัวหลัง นี่ของเดิม ของใหม่ เปลี่ยนใส่แล้วนะครับ น้ำที่ว่ามันรั่วมันหาย มันรั่วตรงคอตรงนี้นะครับ รั่วคอท่อน้ำ วะเนี่ย รั่วตรงคอวาล์วน้ำนะครับ รั่ว มันไหลเยิ้มเลยเนี่ยไหลลงมานี่เลยนี่แดงเลยเห็นนะ นะครับ แล้วอะไรอีกไหมอะไรอะไรอีกว่า นี่ครับ นี่ครับนี่ จะขาดแล้ว นี่นะ โยกไงเห็น มันจะขาดแล้วนะมันต้องเปลี่ยน ชุดหน้าคลัตช์อีก เห็นว่าเราเห็นรอยร้าวไหม นะครับ นี่มันจะขาดแล้วนี่ เนี่ยมันมันเริ่มจะขาดแล้วนะครับ นี่เห็นนะ ปกติลูกยางกับเหล็กเนี่ยต้องเกาะเกาะด้วยกันนะครับพอละ พอมันขาดมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ พอมันขาดปุ๊บ นี่มันจะเหลืออยู่แค่นี้เวลาถอดออกมาแยกชิ้นนะครับ เนี่ยมันจะอยู่ท่านี้แบบนี้เห็นป่ะนี่ แป๊บ นี่พอลูกยางมันขาดปุ๊บ พอหน้าคลัตช์จับปุ๊บแต่ตัวนี้จะไม่หมุน เพราะว่ามันขาดรูดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนอันนี้ชุดหนึ่ง น้ำมันเครื่องถ่ายแล้วนะนี่ เพราะว่ามันเปลี่ยนซีลคอหลังก็เลยถ่ายน้ำมันเครื่องออกก่อนเดี๋ยวพอเรางัดซีลน้ำมันเครื่องมันออก นะครับ ตามอาการที่เห็น มามามาสูงไป นี่เห็นนะเออนี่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 เห็นนะนี่เห็นนะ เนี่ย มันจะขาดแล้ว เนี่ยขยับดูดิ มองไม่ค่อยเห็น เนี่ยแค่นี้แหละนะครับ ฟ้าบ ไงยกใส่ รู้เรื่องวันนี้ทั้งวัน นะครับเผาขับก็ยังไม่ได้ล้างเลย โอเคนะครับแค่นี้ก่อนละกันนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ